ตาขยับได้ด้วยเหรอ โอ้ยโดนปลาฉลามกินไปแล้ว ว้าว เฮ้ยมันขยับแล้วทุกคน โอ้โห เป็นไงชอบไหม บอกมือหน่อยโอเค อ๋อ นี่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ปอร์โต้ ปอนเต้ Family Channel วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เงียบ เราอยู่ที่เดอะมอลล์โคราช มีงาน zoofari นี่มีสัตว์มีอะไรมากมายเลย เดี๋ยววันนี้พี่ปอโต้พี่ปอนเต้จะพาไปเที่ยวใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปเลยไหมครับ Let's go เรามาพบกับสัตว์คู่แรกนะ เป็นแมมมอธยักษ์พี่ปอโต้ ตาขยับได้ด้วยเหรอโอ้ยมันตัวใหญ่จริงๆอะเนี่ย ดูสิ ขนาดพี่ปอโต้พี่ปอนเต้เหลือตัวกระปิ๊ดเดียวเองอะลูก ตัวนี้เขามีลูกด้วยนะ เห็นไหมมีลูกด้วย อะไรนะ ตัวอะไรนะลูก เพนกวิน ไหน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 ท่าเดินเหรอ นี่ท่าเดินไหนทำท่าเดินเพนกวินให้ดูหน่อยครับ อ่า นี่จูงมือเจ๊กิ่งไปเลย โอ้วันนี้เจ๊กิ่งมาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ เจ๊กิ่งอยู่โคราชมันเลิกเรียนพอดีเลยก็ไปรับมาจากโรงเรียน อันนี้ตัวอะไรเนี่ย สิงโตทะเลเหรอ ตัวนี้ตัวอะไรครับปันเต้ อุ้ยหมุนคอได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันหมุนคอได้ด้วย โอ้โห มันขยับได้ด้วยนะเนี่ย ยีราฟตัวสูงมากๆเลย อ้าวไปแล้วพี่โตพี่เต้ นู่นมีม้าลายด้วยนะ ม้าลายเหมือนจะหิวน้ำนะตอนนี้ดูปากแห้งๆไงไม่รู้เนาะกำลังกินอะไรอยู่เนี่ย อาหารทิพย์เหรอ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรครับ ตัวอะไรครับเนี่ยปันเต้ดูสิ ตัวอะไรครับตัวนี้ ช้างอะครับ อ๋อ ไอ้ขาวๆนี่เขาเรียกว่าอะไรครับลูก ฟันมันหรือเปล่า หรือว่างวง หรือว่างา งวง โอ้ งานกงาเฮ้ย ระวังงูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปาโต้ไปไหนแล้วอะ ชากเหรอ เขาไปโดนปลาฉลามกินแล้วเหรอ โอ้ยโดนปลาฉลามกินไปแล้ว ว้าว มีหลายตัวเลยโหแล้วนี่ตัวอะไร ตัวนี้วาฬเพชฌฆาตไซส์ใหญ่มาก ตัวนี้ตัวอะไรครับเนี่ย dolphin นะครับ โอ้ยแล้วดูตัวนี้ครับ ไฮไลท์ข้างใน เป็นปลาวาฬยักษ์ครับ ปลาวาฬหลังค่อมหรือเปล่า มีฉลามด้วยนะครับ อะไรครับเนี่ย โหฟันมันคมไหมอะพี่ปาโต้ปลาวาฬทำไมปากมันมีขนขนด้วยอะมันลืมโกนหนวดอะป่ะ
อะไรเนี่ย
มันเป็นหนวดหรือเครา
เขาเขาเขา
เคราเหรอ อ๋อโอเค นี่ขยับหางด้วยนะครับทุกคน หางใหญ่มาก แล้วดูฉลามสิ ฉลามก็อ้าปากพงาบพงาบเลยสงสัยเขาจะหิวเนาะโอ้ยมีตัวอะไรเนี้ย
ขยับไปด้วยอ่ะปลาก็ขยับได้เหมือนกันนะ
มีปลา มีเต่าเลยนะ ตรงนี้ก็มี dolphin ด้วยนะโอ้ย เออ อันนี้ปลาโลมาอะไรครับ หัวขวดเหรอ เออ มันดูน่ากลัวดีเหมือนกันเนาะ ปลาโลมาปากขวดนะครับ นี่ดูจากป้ายนี่โลมาหัวขวดกับปากขวด พี่ปาโต้ชอบตัวไหนที่สุดครับ ว้าวตัวนี้มันคืออะไรรู้ไหมลูกมันคือฉลามวาฬ
ปากหวาน
ใช่มันเหมือนปลาฉลามแล้วก็ผสมกับปลาวาฬรวมกันลูก
ฟันหายไปแล้วว่ะ
เอาจริงเหรอฟันหายเหรอเดี๋ยวป้าขอดูซิเอามาใหม่โผล่หัวมาหนึ่งสองสาม ระวังหัวโดนฟันฉลามนะนี่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับอันนี้ปอโต้ปอนเต้ผู้พิชิตฉลาม นี่มีลูกหมูด้วยทุกคนระวังนะจับได้หรือเปล่า เอ๊หมูหมูน่ารักจังเลยชื่ออะไรบ้างครับ ชื่ออู๊ดนะครับอ๋อชื่ออู๊ดนะครับแล้วคนนี้ชื่ออะไรครับ อ๋ออู๊ดเหมือนกันนะครับลูกอ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรครับ อ้าวอู๊ดเหมือนกัน <laughs> ตกลงชื่ออู๊ดกันหมดเลยเหรอครับเนี่ยหิวนมไหมครับ อ๋ออ๋อโอเคเขาน่าจะหิวนะทุกคนนะปอนเต้ดูสิเขาน่าจะหิวอ่ะเรามีอะไรมาให้เขากินดีไหม ไม่มีเลยเหรอครับอ่าละ bye bye ลูกหมูก่อนเดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อนว่ามีอะไรต่อนะอ่าไปเลยอุ้ยระวังนะครับข้างบนมีตัวอะไร งู งู โอ้โห งู มีเสียงด้วยนะทุกคนนี่ตรงนี้มีกุ๊กกุ๊กไก่ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ไก่เข้าไปดูข้างบนดีกว่าตรงนี้เขามีอะไรครับกิจกรรมอะไรให้บ้างครับป้าเกตอ่ะอันไหนอันไหนเราจะซื้ออะไรไปให้น้องหมูกับน้องไก่บ้างอ่ะไปไปป้อนหมูกันโอ้พี่โต้รอด้วยพี่โตไปแล้วครับผมตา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 มพี่หมูหิวแล้วทุกคนป้อนใหญ่เลยนะโอ้ยเขาหิวอ่ะแต่ว่ามันมีนมแค่สองขวดเองทำยังไงดี
ก็แบ่ง
อ่าแบ่งด้วยนะให้ได้กินทุกตัวเลยอ๋อพี่เต้ก็แบ่งด้วยนะครับพี่อู๊ดหนึ่งอู๊ดสองอู๊ดสามอู๊ดสี่อู๊ดห้านะครับมีห้าอู๊ดนะโอ้ยกินเก่งมากๆเลยอ่ะดูดกันจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับเลยแล้วอาหารที่เหลือเราจะให้ยังไงนะป้าเกตลองดูสิครับอ่าอันนี้เป็นอาหารเม็ดเขาบอกว่าให้โรยหรือเปล่าไหนลองดูสิโอ้ยกินเลยเหรอ โอ้กินจากมือป้าเกตเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวจะเก่งลองบ้าง <laughs> เต้โดนอะไร โอ้ยดูดิโอ้กินจากมือป้าเกตเลยนี่ของเจ๊เก่งเหมือนกันโอ้โหกินจากมือชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวแทนเจ๊เก่งตอนนี้เรียกว่าชุ่มฉ่ำเลยครับอ้าวเทหมดแล้วต่อไปไปให้อาหารไก่กันลูกพี่โต้มีอาหารไก่ใช่ไหม อ้าวโรยเลยครับโรยโรยกับพื้นเลยลูก
ได้เลยอ่ะ
หยิบทีละเม็ดไม่พอลูกต้องโรยเลยลูกไปเกตโรยให้ดูหน่อยเออเดี๋ยวมันใส่มือได้มันจะจิกหรือเปล่าเขาให้โรยตรงพื้นนะนี่ คนที่หิวอะคือฝั่งนี้ส่วนพี่ไก่เรารู้สึกว่าจะระมัดระวังตัวนิดหนึ่งไม่ค่อยหิวอ่ะพี่โต้เอาไปให้หมูที่พี่อู๊ดเขาหิวแล้วมากเลยพี่อู๊ดเขารออยู่ตรงนี้พี่อู๊ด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 แม่น่ารักจังเลยอ่ะทุกตัวจมูกเป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะตอนเนี้ยดูดิทุกคนว้ายิ้มด้วยเฮ้ยตัวนี้เขายิ้มให้ด้วยอ่ะเนี่ยอ่า โห พี่โต้เอาอาหารมาให้พี่หมูหน่อยเร็วนี่เอาอาหารไปให้พี่หมูตรงนู้นดีกว่าไปให้พี่อู๊ดดีกว่าเออ อ่าพี่ไก่กินแล้วพี่ไก่กินแล้ว อ่านู่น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 น้องหมูน้องโอ๊ตนี่พี่โต้เอาอาหารไปแบ่งแล้วนะพี่โต้เทใส่เลยเทที่พื้นเลย
กินน่ะ
<laughs> เทที่พื้นเลยลูกเทได้ไหม เทได้ไหมเออเทที่พื้นเลยอ๋อเพราะว่าถ้าเดี๋ยวใส่มือเขารับรองมือฉ่ำแน่เลยลูก ดูดิตอนนี้ใครๆก็อยากจะมารักพี่ปอโต้พี่เต้แบ่งบ้างไหมอ่ะพี่เต้แบ่งบ้างโต้ให้พี่เต้แบ่งหน่อยครับอ๋อพี่เต้ไปแบ่งไก่ อ๋อพี่โต้ให้พี่โอ๊ตต่อโอ้อยากกินจากมือเลยอ่ะเขาอยากกินจากมือพี่โต้อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ เทเทแถว
เออ โอ้ โอ้โอ้ กองกองไว้กองกองไว้อ่ะ อ้าวหล่นใส่หัวไปแล้วนะตอนนี้อ๋อ โอเค เอาละขอบคุณนะครับแล้วก็ bye bye พี่หมูก่อนนะ อ่าหมดแล้วไป ข้างในเจออะไรครับปอนเต้ ไหนไปดูจิ ขึ้นได้เหรอ โอ้โห เดี๋ยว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 มันสูงมากเลยนะยีราฟตัวนี้อันนี้คือถ้าจะเล่นต้องเสียเงินเพิ่มไหมครับเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทพี่
ห้าสิบบาทขี่ยีราฟเหรอ อยากขี่ยีราฟใช่ไหมครับอ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจ่ายตังค์ให้นะครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นก่อนเลยได้ไหมครับอ่า ขึ้นยีราฟนะโอ้พี่เต้ขึ้นยีราฟเลยครับนี่ โอ้โห โหสูงมากเลยเฮ้ยมันขยับแล้วทุกคน โอ้โห เป็นไงชอบไหม ชอบไหมชอบไหมอ๋อ โอ้ยดูดิดูดิ โอ้โหมันขยับด้วยอ่ะปอนเต้ระวังนะ เต้ระวังลูกโอ้ <laughs> โอ้โห มันขยับใหญ่เลยอ่ะ มันจะกินโต้ไหมหรอใช่มันจะกินปอโต้ไหมปอโต้ลองเข้าไปดูใกล้ๆดิปอโต้ปอโต้ลองเข้าไปอยู่ใกล้ๆ ตัวนิ่มไหม ตัวนิ่มมากเลยเหรอ โอ้ดูดิ โอ้ โห ดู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  อ้าวเป็นไงครับ โอ้ยในที่สุดความฝันของคนนี้ก็เป็นจริงได้ขี่ยีราฟแล้วอ่ะจริงๆมีหลายตัวมากเลยนะเนี่ยมีตัวมิทีเล็กซ์ด้วยนะ ครับผม ข้างๆมีอะไรครับมีช้าง มีแรดนะ แล้วก็สามารถ ขึ้นไปขี่รถอย่างนี้ได้ด้วยนี่ เป็นรถไดโนเสาร์เดี๋ยวลองมาดูพี่โตพี่เต้เล่นหรือเปล่าโตอยากขึ้นไหมครับ อ๋อพี่โตอยากขับรถเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราดูกันนะครับไปยัง <laughs> อะไรนะ มันยังขยับอยู่อ่ะโอเค หมดรอบเดี๋ยวเราไปขับรถกันต่อนะเอาแล้วครับมาแล้วโอ้ซิ่งแล้วโอ้ยได้จระจระเข้เหรอพี่โต โอ้โห เฮ้ยมันวิ่งยังไงอ่ะอ๋อต้องเอาเท้าเหยียบใช่ไหม อ๋อเป็นจระเข้นี่เอาไล่ไล่ตามเพื่อนด้วยนะเนี่ยส่วนพี่ปอนเต้ขี่อะไรมาครับตัวนั้น โอ้ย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 เอานั่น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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคนนี้ไม่ธรรมดาคนซิ่งเนี่ยมันคือคนนี้นี่คนนี้ดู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  เขาให้ขับธรรมดานี่ก็โอ้ผาดโผนเหลือเกินนะครับดูท่าอ๋อช้าๆนะลูกเอ้ย ระวังชนเพื่อนนะครับเขาต้องมีขาเหยียบด้วยนะนี่พี่โต้ว้าว สนุกเอ้าชนก้น ชนก้นพี่ปอนเต้แล้วบอกมือหน่อยโอเค อ่าละ นี่ก็ไหลขับวนกันอยู่ตรงนั้น <laughs> พี่เขาให้ตรงไปข้างหน้าลูกจับพวงมาลัยด้วยลูกพวงมาลัยอ๋อนี่พอได้พอได้พอได้โอ้ยระวังระวังลูกระวัง อ๋อพระเต้ยังวนอยู่ว่าถ้าเป็นวงกลม <laughs> ไม่ยอมจับหันพวงมาลัยนะวนอยู่เนี่ยนะเออจะชนกันแล้วลูกเอ้ย สงสารพี่เขาเหลือเกินเอาละเอ๊บอ๋อ ว้า โอ้โห อ่ะเต้มาหาป๋าหน่อยเร็วขับมาทำมา บิดพวงมาลัยทางนี้แล้วโอ้ โอ้ เป็นไงครับสนุกไหมครับสนุกเนาะโอเคแล้วก็ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ bye bye คลิปนี้ก่อนนะแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยใช่ไหมครับอ่า bye bye ทุกคน bye bye อ่าแล้วคนนั้นใครอ่ะพี่โต้ <laughs> ไปนู่นแล้วของเล่น เจอกันครับ